อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวสิตอบให้หายข้องใจ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
วันนี้เราได้มาเจอแฟนพันธุ์แท้ของแม็กซาโก้จริงๆก่อนอื่นทำความรู้จักกันก่อนแล้วกันนะครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับแล้วพี่เขาแนะนำตัวนิดนึงนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
คำมีผมสวัสดิ์ครับ
ครับและพี่คนนี้
สำริดตีวิเศษครับ
พี่สำริด
ครับ
แล้วก็
พี่คำมี
พี่คำมีถ้าไม่คำก็ไม่มีใช่ไหม
<laughs> นี่เลยประคำเจอแม็กซาโก้อะไรเลยมี
คำแล้วมี
ประมาณนี้นะครับถามพี่คำมีก่อน
ค่ะ
พี่คำมีรู้จักแม็กซาโก้ได้ไงครับ
ดูในโทรทัศน์ครับช่อง 139
ร้อยโอ้โหนี่แฟนพันธุ์แท้จริง
อืม
ครับ
นะครับถามพี่คำมีตอนนี้ปลูกอะไรอยู่ครับ
ปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าวแล้วผลิตภัณฑ์ที่ซื้อไปตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
มีแซงคิวแล้วก็ชัวชัวแล้วก็
ตูมเดียว
แม็กซาซ่าตูมเดียว
โอ้โห
แล้วก็เตี้ยสลาดินเตี้ยสลาตัน
โอ้โห เตี้ยสลาตันนั่นเอง
<laughs>
สุดยอด
พี่สับเด็ด
ทดลองข้าวก่อนครับ
อืม
ว่าถ้าดินได้ดี ก็จะมาเป็นลูกค้าอีกครับ
โอ้โห
โอ้โหนะครับตรงนี้แล้วก็คือพูดมาซื้อที่ร้านช.พัฒนา 2009นี่ใช่ไหมครับ
ครับมาซื้อที่นี่ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ในละแวกนี้
ครับ
อยู่ที่จังหวัดพิจิตรเหรอคะ
อยู่พิจิตรอำเภอตะพานหินครับ
อ๋อ
อ๋อ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย คือผลิตภัณฑ์มันมีเยอะมากนะครับแล้วทีนี้คือลูกค้าเนี่ยคือมาให้ความสนใจในของผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้ก็ถือว่าเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรตรงนี้ได้ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วจุดเคยปลูกข้าวอย่างเดียวเหรอครับหรือว่าปลูกอย่างอื่นอีก
ปลูกข้าวอย่างเดียวครับ ข้าวทำข้าวนาปีไม่ได้ทำปังนาปีข้าวหอมมะลิ
อ๋อ
ข้าวเพราะว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ใช้ในละแวกนี้ก็อย่างที่รู้กันก็จะเป็นข้าวหลักๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วไม่ลองปลูกอย่างอื่นเหรอคะคิดว่า
มันไม่มีน้ำครับมีน้ำครั้งเดียวน้ำฝนน้ำรอน้ำมา
พี่สำลิด
ปลูกได้แต่ข้าวโพดครับหน้าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
พอแล้งไปก็ได้แต่ไอ้นั่นอะถั่ว
ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนไป
ก็จะมาซื้อยาที่นี่แหละเวลา
ครับ
อ๋อครับ
ทำถั่ว
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ไกลจากที่อยู่เนาะเพราะว่า
ไม่ไกลหรอกประมาณ40 โลมาเนี่ย
อ๋อประมาณเท่าไหร่ครับ
40 กว่าโล
40 กิโล 40 กิโลอะไรนี่ก็ว่าไกลนะพี่
<laughs>
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อที่จะต้องมาซื้อผลิตภัณฑ์
ครับ
ลองแม็กซิโก้ใช่ใช่
นั่นเองและที่สำคัญที่คุณพี่คำดีแล้วก็คำมีแล้วก็คุณพี่สำลิดเนี่ยใช้แม็กซาโก้เพราะว่าดูทีวีของเรานั่นเอง
ใช่
ครับ
อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าในเรื่องของการดูทีวี
อ่า
เราดูทีวีแล้วเรานำแบบข้อมูลตรงนี้มาแล้วเรามาปรับเปลี่ยนยังไง
ได้อะไรบ้างหลังจากที่ได้ชมทีวีแล้วครับ
ก็ดูทดลองว่ามันจะได้ตามที่โฆษณาไหมลองทดลองดูปีนี้ครับ
<laughs> ครับ
ถ้าได้ดีก็คงจะขยายต่อไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห ค่ะ
พี่ก็มีนะครับ
ครับจะมาซื้อเรื่อยๆแหล้วครับแต่ยังไม่ได้บอกเพื่อนบ้านเขามันจะดีหรือเปล่าก็ลองไปใช้ดูก่อน
พูดง่ายๆว่าพี่คำมีบอกว่าให้ฉันรวยก่อน
อ่า
ให้ฉันรวยก่อนแล้วรับรองว่าฉันบอกต่อแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่รับรองเลยว่านะคะ คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่หรือคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์แม็กซาโกบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เลยพี่ อันนี้การันตีเลยนะคะ
ใช่
แต่พี่ชายเขาลุงเขาไปฉีดเนี่ยนะตูมเดียวเนี่ยแมงไม่กวนเลยนะ
ถ้าเกิด
อันนี้นะ
ครับ
แมงไม่กวนเลย
ครับ
ไม่มี
เขาปลูกอะไรอยู่คะ
ไม่มีปลูกข้าวเนี่ยแหละครับฉีด
ใช้อันนี้เลยนะ
ไปครั้งเดียวแม็กซาซ่า
ข้าวหอมมะลิเนี่ยครับ
โอ้โห
แม็กซาซ่ากระตูมเดียวไป
ครับ
นั่นเลย
เพียขลาดตันใส่ไปด้วยผสม
นี
คุณผู้ชมครับนี้เริ่มมองเห็นแววของความเป็นเศรษฐีมาแล้วนะครับ
่ ค่ะ
<laughs> ตรงนี้เลยนะครับอยากให้
ใช่
บอกอะไรกับพี่น้องเกษตรกรที่ชมอยู่ในขณะนี้บ้างนะถ้าเกิดว่าเราประสบความสำเร็จตรงนี้ครับ
ก็ประสบความสำเร็จก็ ให้ มาอุดหนุนแม็กซาโก้กันเยอะๆครับ
อืมค่ะ
ผมก็ได้ลองดูก่อนถ้าหากว่าดีก็
ค่ะ
ครับลองดูจะได้กี่ไร่จะกี่เกียนกี่เนี่ยครับ
บอกข้างๆยังไม่กล้าบอกข้างๆเขาแบบว่าอย่าเกิดมันใช้ไม่ดีไงถ้าใช้ดีบอกแน่นอนบอกมาซื้อที่นี่
ครับ ครับ
เยอะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ทั้ง
ๆขอบคุณครับ
พี่ทั้งสองคนครับครับสวัสดีครับผมครับนะครับ
สองเลยนะคะขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอแฟนพันธุ์แท้ที่อยู่กันที่อำเภอหนองบัวกันแล้วพี่แม็ก
ใช่ครับเราจะถือ่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้ว่า
นี ค่ะ
เกษตรกรท่านนี้ ใช้อะไรของเราบ้างแต่ก่อนอื่นเราทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับพี่
ชื่อพี่อะไรคะ
ครับผมวิชาญนิ่มวัดครับ อยู่บ้านหมู่ที่5ครับ ตำบลหนองบัวครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับ
รหัสไปรษณีย์อะไรคะ
60110ครับ
โอ้เอาจริงเหรอเนี่ย
นะครับถามเลยดีกว่าเนาะเข้าเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
พี่ชาญรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ได้ยังไงครับ
ครับก็พอดีผม ดู ช่องจาน139ครับ
โอ้
พอดีเห็น เขาโฆษณาก็ เลยเอาลองเอามาใช้ครับ
อ๋อนะครับ
ลองมาใช้ดู
แสดงว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบศึกษา แล้วก็ชอบดูแบบเขาเรียกว่าข้อมูลในเรื่องของการเกษตร
ครับ ครับ
นะคะ แล้วตอนนี้พี่ปลูกอะไรอยู่
ตอนนี้ข้าวครับข้าวหอมมะลิ105
อ๋อ
แล้วก็ถั่วเขียวเราเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ก็ แค่นี้
ใช้ใช้มานานยังคะพี่
อ๋อ ใช้มานานแล้วครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์นี้ส่วนใหญ่ใช้ตัวไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้ผมใช้ จะถั่วกับแตงคิวครับ
อ่า
อ๋อครับ
แต่ถั่วนี่จะเริ่มต้นครั้งแรกคือว่าถั่วมันเพิ่งหว่าน
อืม
แต่จะเอาตัวตึมกับ ไปเร่งรากก่อนนะครับ
อืมอันนี้แสดงว่ารู้จริง
ที่ถั่ว
ไม่แต่ที่สำคัญที่คุยก่อนหน้านี้เห็นบอกว่า
อ่า ค่ะ
ได้ไปดูในแม็กซิโกของเราโดยเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้าป๋องด้วย
เออ
นะไปศึกษาดูว่าแต่ละตัวใช้ยังไงอะไรยังไงแต่ที่สำคัญก็คือ เป็นคนที่ค่อนข้างจะศึกษาใส่ใจแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้และที่สำคัญคือประสบความสำเร็จ
ก็ต้องดูก่อนครับ
อืม
ก็ดูช่วงๆก่อนครับ
อืม
เพราะแต่ที่ได้ที่ทำมาคือข้าวโพดคือฝักใหญ่มากครับ
อืม ใหญ่อย่างเดียวไม่ได้นะพี่มันต้องใหญ่ล่ำแล้วก็ต้องแน่นด้วย ข้าวโพดเป็นไงใหญ่ล่ำบึกเลยไหม
ครับลำบึกครับ
แต่ที่สำคัญก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นลูกค้าของร้าน ช.พัฒนา 2009 ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือมาซื้อที่นี่เลย
ประจำครับ
นะครับ เป็นไงบ้างครับเฮียวิเชียรแนะนำผลิตภัณฑ์
ครับดีครับ
ครับ
ให้ความ ดูแลใจใส่เราดีอย่างดีครับ
อ๋อนี่ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเนาะ
ใช่ใช่
นะครับ
แล้วพี่อยู่แถวๆใกล้ๆนี่ใช่ไหมคะอยู่ห่างกับร้านไหมคะ
ก็6 กิโลครับ6 กิโลเมตรครับ
อืมนี่ วันนี้มาซื้อผลิตภัณฑ์เยอะนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ชัวร์ๆกับแซงคิวนะ มีแม็กวันอีก แล้วก็มีเติมอีกใช่ไหม ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
แต่ที่สำคัญนะพี่ชาญแนะนำนะฮะหรือว่าจะพูดอะไรกับพี่น้องเกษตรกรที่ตอนนี้กำลังอยากที่จะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบ้างครับ
ครับผมก็ อยากจะบอกให้ชาวเกษตรกร ทุกคนให้หันมาลองใช้ดูครับ
อืม ค่ะ
เผื่อ จะถูกใจอะไรเงี้ย
นะคะ เดี๋ยวตามมาถ่ายทำรายการพี่เขา เพราะว่าเขาปลูกถั่วเขียวอยู่
ได้
เดี๋ยวจะตามไปเขาเรียกว่าไปขุดด้วยไอ้มันเก็บยังไงพี่ถั่วเขียวเนี่ย
ก็ใช้รถครับ
ฮะ
ใช้รถเกี่ยวครับ
ไอ้รถเกี่ยวเหมือนข้าวเลยเหรอ
อ๋อ
ครับใช้เหมือนข้าว
โอเค เดี๋ยวแลดี้จะมาขี่รถเกี่ยวกับพี่นะ เดี๋ยวตามมาถ่ายทำแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก